มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ กับประเด็นที่น่าจะทำให้หลายคนประหลาดใจที่สุดของปี 2025 เลย นั่นก็คือการประกาศบุคคลแห่งปีของนิตยสาร TIME ซึ่งปีนี้คือพลิกทุกความคาดหมายจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่ผู้นำประเทศ ไม่ใช่นักเคลื่อนไหว ไม่ใช่แม้กระทั่งคนเดียว แต่กลับเป็นกลุ่มคน 8 คนบนปกที่ TIME เรียกว่า The Architects of AI หรือสถาปนิกแห่งปัญญาประดิษฐ์ คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยก็คือทำไมต้องเป็นกลุ่มคนล่ะคะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นทำไมบรรยากาศรอบๆ การประกาศครั้งนี้ มันถึงรู้สึกเหมือนเป็นสัญญาณเตือนมากกว่าจะเป็นรางวัล
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องสัญญาณเตือนนี่คือหัวใจสำคัญเลย การคุยของเราวันนี้จะพาไปสำรวจว่า TIME กำลังมองเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอะไร ที่คนส่วนใหญ่อาจจะยังมองเป็นแค่กระแสเทคโนโลยีอยู่ คือเรื่องนี้มันใหญ่กว่านั้นไปมากแล้วครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องแชทบอทแต่มันกำลังกระทบโดยตรงไปถึงการทำงาน การเงิน แล้วก็ที่น่าจับตาที่สุดคือ โครงสร้างอำนาจของโลกใบใหม่ เป้าหมายของเราวันนี้คือพยายามจะทำความเข้าใจ พิมพ์เขียวของอนาคต ที่คนกลุ่มนี้กำลังเขียนขึ้นมา และทำไมเราทุกคนถึงเป็นแค่ผู้ชมไม่ได้อีกต่อไป
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลย TIME ใช้คำที่ทรงพลังมาก เขานิยามปี 2025 ว่าเป็น point of no return หรือจุดที่ไม่มีวันหวนกลับ เป็นจุดที่มนุษยชาติถอยกลับจาก AI ไม่ได้อีกแล้ว อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังคำประกาศที่ดูเด็ดขาดขนาดนั้นคะ
คือเหตุผลก็คือ AI มันได้หลุดจากโลกของซอฟต์แวร์ มาสู่โลกของอุตสาหกรรมหนักอย่างเต็มตัวแล้วครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดเลย ก่อนหน้านี้พอเรานึกถึง AI เราจะนึกถึงโค้ดอัลกอริทึมอะไรที่มันอยู่ในคลาวด์แต่ภาพของ AI ในปี 2025 คือภาพของโรงไฟฟ้า คือศูนย์ข้อมูลขนาดเท่าเมือง แล้วก็สายส่งพลังงานมูลค่ามหาศาล
พอพูดแบบนี้แล้วนึกภาพตามได้ชัดขึ้นเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องนามธรรมอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นสิ่งที่จับต้องได้และต้องการทรัพยากรจริง
จับต้องได้ในระดับที่น่าตกใจเลยครับ มี 2 ตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดมาก 1 คือโครงการที่ชื่อว่า Stargate ซึ่งการร่วมทุนสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์กับศูนย์ข้อมูลสำหรับ AI โดยเฉพาะ โดยงบประมาณสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
5 แสนล้านดอลลาร์ โห นั่นมันงบประมาณของบางประเทศเลยนะคะ นี่ไม่ใช่แค่การสร้างโรงงาน แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกเลย
ใช่ครับ และนั่นคือประเด็นเลย มันเชื่อมกับตัวอย่างที่ 2 คือกรณีของ Microsoft ที่ต้องไปเซ็นสัญญานำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Three Mile Island ที่เคยปิดไปแล้ว กลับมาเดินเครื่องใหม่อีกครั้ง
ทำไมล่ะคะ
คำตอบง่ายๆเลยคือ AI กินไฟมหาศาลเกินกว่าที่โครงข่ายไฟฟ้าเดิมจะรับไหวแล้ว นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ TIME ฟันธงว่า AI ไม่ใช่เทคโนโลยีอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็น critical infrastructure
โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งยวด
ถูกต้องครับ เทียบเท่ากับไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตไปเรียบร้อยแล้ว มันคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกยุคใหม่
เข้าใจเลยค่ะ พอเป็นโครงสร้างพื้นฐานคำว่าสถาปนิกก็สมเหตุสมผลขึ้นมาทันที งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 8 คนบนปกนิตยสาร TIME คือใครกันบ้าง ภาพปกนี้ก็สื่อความหมายได้ลึกซึ้งมากเลยนะคะ เขาจำลองมาจากภาพถ่ายในตำนาน Lunch Atop a Skyscraper ที่เป็นรูปคนงานก่อสร้างนั่งทานอาหารกลางวันกันบนคันเหล็กสูงเสียดฟ้า มันเหมือนจะบอกว่าพวกเขากำลังสร้างโลกใหม่บนความเสี่ยงมหาศาล
เป็นการใช้สัญลักษณ์ที่เฉียบคมมากครับ มันสื่อว่าคนกลุ่มนี้กำลังสร้างตึกรักร่าแห่งใหม่ของอารยธรรมมนุษย์ ทั้งๆที่ตึกใบเดิมก็ยังสร้างไม่เสร็จดีด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเราจะทำความเข้าใจภาพรวม เราอาจจะลองจัดกลุ่มคนเหล่านี้ตามบทบาทของเขาดูก็ได้นะครับ
น่าสนใจค่ะ จัดกลุ่มแบบไหนดีคะ
เราอาจจะแบ่งได้เป็นสัก 3 กลุ่มหลักๆ นะครับ กลุ่มแรกคือ ผู้สร้างรากฐาน คนที่สร้างเหล็กเส้น คอนกรีตพลังงานให้กับโลกใบใหม่นี้ กลุ่มที่ 2 คือ ผู้ออกแบบวิสัยทัศน์ คนที่กำหนดว่าตึกหลังนี้จะมีหน้าตาเป็นยังไง และกลุ่มที่ 3 คือ ผู้เสนอทางเลือก คนที่บอกว่าตึกไม่จำเป็นต้องมีแค่แบบเดียว
โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่กลุ่มแรกผู้สร้างรากฐาน คนที่ขาดไปไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นเจนเซนฮวงจาก NVIDIA ใช่ไหมคะ เขาดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งจริง
เขาคือศูนย์กลางอย่างแท้จริงครับ ในปี 2025 NVIDIA กลายเป็นบริษัทแรกของโลกที่มูลค่าตลาดทะลุ 5 ล้านล้านดอลลาร์ ชิปของ NVIDIA ไม่ใช่แค่สินค้า แต่มันคือทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ของโลกยุคนี้ พูดได้เต็มปากเลยว่าโลกนี้จะไม่มี AI ที่ส่งพลังขนาดนี้ หากไม่มีชิปของเขา
เอ๊ะ เหมือนเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเขานะคะ ที่เขามักจะบอกพนักงานเสมอว่า บริษัทของเราอยู่ห่างจากเจ๊งแค่ 30 วัน
ใช่เลยครับ quote นั้นน่าทึ่งมาก มันสะท้อนความกดดันมหาศาล แล้วมันก็เข้ากับภาพปก Lunch Atop a Skyscraper จริง ๆ คือความรู้สึกของการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็อยู่บนขอบของหายนะได้ตลอดเวลา แล้วอีกคนในกลุ่มผู้สร้างรากฐานนี้ก็คือลีซาซูจาก AMD ครับ
อ๋อ ลิซ่าซู
ความน่าสนใจคือเธอเป็นญาติกับเจนซินหวงด้วย แต่บทบาทของเธอกลับตรงกันข้าม ในวันที่ทั้งโลกกลัวการผูกขาดชิปจาก NVIDIA การมีอยู่ของ AMD ในฐานะ Second Source หรือแหล่งผลิตที่ 2 ที่ทรงพลังเนี่ย ก็คือหลักประกันความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ไม่ให้โลกต้องพึ่งพาบริษัทเดียวจนเกินไป มันคือการแข่งขันที่คานอำนาจกันอยู่
เป็น dynamic ที่น่าสนใจมากค่ะ ทั้งเป็นญาติกัน แต่ก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญที่สุดของกันและกันด้วย โอเค งั้นไปต่อกันที่กลุ่มที่ 2 ผู้ออกแบบวิสัยทัศน์ คนกลุ่มนี้มีใครบ้างคะ
กลุ่มเนี้ยคือคนที่เราคุ้นเคยกันดี นำโดยแซม ออลต์แมนจาก OpenAI แล้วก็มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กจาก Meta ครับ แซม ออลต์แมนคือคนที่ทำให้โลกเห็นว่า คอขวดที่แท้จริงของ AI วันนี้ไม่ใช่แค่ตัวโมเดลภาษา แต่คือพลังงานและศูนย์ข้อมูลที่ต้องใช้ในการฝึกมันขึ้นมา วิสัยทัศน์ของเขาคือการสร้าง AGI ที่ต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ ซึ่งก็คือสิ่งที่เจนเซนฮวางกำลังสร้างเพื่อรองรับพอดี
ดูเหมือนเป็นการเล่นเกมที่ต้องพึ่งพากันและกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน มาร์ค ซุกเคอร์เบิร์กกลับเลือกเดินทางที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงด้วย Open Source ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มนี้เลย อาวุธของ Zuckerberg คือ Open Source การที่ Meta ปล่อยโมเดล Llama ออกมาให้คนใช้ได้กว้างขวางเนี่ย มันไม่ใช่การใจดีนะ แต่เป็นกลยุทธ์ที่เฉียบคมในการทำลายกำแพงราคา เขาไม่ได้พยายามจะสร้างตึกที่สูงที่สุด แต่เขากำลังแจกเครื่องมือให้ทุกคนไปสร้างตึกของตัวเองได้ มันเปลี่ยนเกมจากที่ AI เคยเป็นของพรีเมียม ให้กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ ซึ่งเป็นการท้าทายโมเดลธุรกิจของ OpenAI โดยตรง
เป็นการต่อสู้ทางความคิดที่ดุเดือดมากเลยค่ะ ระหว่างโลกที่รวมศูนย์อำนาจไว้ที่คนไม่กี่คน กับโลกที่พยายามจะกระจายอำนาจออกไป แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะคะ ผู้เสนอทางเลือก
กลุ่มนี้จะมีความหลากหลายทางความคิดมากครับ มีตั้งแต่อีลอน มัสก์จาก xAI และ Tesla ที่พยายามจะสร้าง AI ที่แตกต่างออกไป Demis Hassabis จาก DeepMind ที่เน้นไปที่การใช้ AI เพื่อการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ Dario Amodei จาก Anthropic ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของ AI เป็นอย่างแรก
และคนสุดท้ายที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มนี้ และเป็นนักวิชาการด้วย คือเฟเฟลีจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด
ใช่ครับ เธอคือตัวแทนจากฝั่งวิชาการ เป็นผู้บุกเบิกรากฐานของ AI ที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง หรือ Human Centered AI อาจเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเสียงแห่งเหตุผลและจริยธรรมในกลุ่มสถาปนิกกลุ่มนี้ ซึ่งการมีอยู่ของเธอก็พาเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่ท้าทายแนวคิดของปกนี้ทั้งหมดเลยครับ
การมีเสียงแห่งเหตุผลอย่างเฟเฟลีอยู่ในกลุ่มก็น่าจะดีนะคะ แต่มันจะแก้ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นได้หรอ ปัญหาที่ว่านี่คือคนกลุ่มเล็กๆ ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งกำลังตัดสินใจแทนคนทั้งโลก หรือว่าคุณกำลังจะพูดถึงประเด็นอื่นคะ
ประเด็นนั้นเลยครับ และมันขมวดไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นอีกคือ พวกเขาคือสถาปนิกตัวจริงหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในโลกออนไลน์อย่างดุเดือดเลยนะครับ โดยเฉพาะใน community อย่าง Reddit ที่มองว่า TIME กำลังยกย่องผู้ว่าจ้าง หรือนายทุน แทนที่จะยกย่องศิลปินตัวจริง ซึ่งก็คือวิศวกรและนักวิจัยนับหมื่นคนที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีเหล่านี้
ประเด็นนี้แรงมากแต่ก็สมเหตุสมผลนะคะ แล้วมันก็สอดคล้องกับกระแสตอบรับเรื่องภาพปกด้วย หลายคนบอกว่ามันดูเหมือนภาพตัดต่อด้วย Photoshop ที่ไม่ค่อยสวย จนกลายเป็นมีมไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างหรือเปล่าคะระหว่างภาพที่สื่ออยากนำเสนอกับสิ่งที่คนทั่วไปรู้สึกจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ คนไม่ได้แค่ล้อเลียนเรื่องฝีมือการตัดต่อ แต่พวกเขากำลังล้อเลียนความรู้สึกไม่จริงของภาพนั้น มันดูเหมือนภาพผู้บริหารในห้องประชุม มากกว่าภาพของคนสร้างโลกจริง ๆ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า นิยามของสถาปนิกในยุคนี้คืออะไร คือคนที่ลงมือเขียนโค้ด หรือคือคนที่มีวิสัยทัศน์และระดมทุนมหาศาลเพื่อทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งนี่ก็เชื่อมโยงกลับไปที่ความหมายที่ลึกซึ้งของการที่ TIME เลือกพวกเขาเป็นบุคคลแห่งปี
ซึ่งก็คือการเป็นสัญญาณเตือนที่เราพูดถึงกันตอนต้นนั่นเอง
ใช่ครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า การได้รับเลือกเป็นบุคคลแห่งปีของ TIME ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องดีเสมอไป เกณฑ์ของเขาชัดเจนว่า เป็นผู้ที่สร้างผลกระทบมากที่สุด ไม่ว่าจะดีหรือร้าย หรือ for better or for worse ในอดีตบุคคลที่เป็นที่ถกเถียงก็เคยได้รับเลือกมาแล้ว นี่คือการบันทึกประวัติศาสตร์ไม่ใช่การมอบรางวัล การเลือกสถาปนิกแห่ง AI ก็เหมือนกัน มันคือการประกาศว่า คนกลุ่มนี้คือผู้มีอิทธิพลสูงสุดในการกำหนดทิศทางของโลกในปีนี้ และอิทธิพลนั้นกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก
พอพูดถึงแรงสั่นสะเทือน มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากในแหล่งข้อมูลของเราคือคำว่า DeepSeek Shock เรื่องนี้คืออะไรคะ มันสั่นสะเทือนวงการยังไง
DeepSeek คือโมเดล AI จากบริษัทสตาร์ทอัพของจีน ที่ก่อนหน้านี้แทบไม่มีใครรู้จัก แต่จู่ๆก็เปิดตัวโมเดลที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ใกล้เคียงกับโมเดลระดับท็อปของฝั่งตะวันตก แต่จุดที่ช็อกโลกคือ ต้นทุนในการใช้งานมันถูกกว่าหลายเท่าตัว ผลลัพธ์ของมันคือภาวะที่เรียกว่า AI deflation หรือภาวะเงินเฟ้อทางปัญญา ที่ราคาของความฉลาดกำลังถูกลงอย่างรวดเร็วเป็นประวัติการณ์
นั่นหมายความว่ายังไงคะ มันเป็นฝันร้ายของผู้ขายโมเดล AI แพง ๆ อย่าง OpenAI แต่อาจจะเป็นฝันดีของคนทั้งโลกหรือเปล่า
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางธุรกิจครั้งใหญ่ ทำให้บริษัทเล็ก ๆ หรือคนทั่วไปสามารถเข้าถึง AI ที่ทรงพลังได้ในราคาที่จับต้องได้ มันเร่งให้เกิดการนำ AI ไปประยุกต์ใช้ในวงกว้างขึ้นอย่างมหาศาล และมันก็ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงด้านราคา แต่ยังมีการเปลี่ยนแปลงด้านความสามารถด้วย
ซึ่งก็คือการก้าวกระโดดจากแชทบอทไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Agentic AI ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือการก้าวกระโดดที่สำคัญมากจนอาจจะเปลี่ยนนิยามของคำว่าทำงานไปเลย Agentic AI ไม่ได้แค่ตอบคำถามของเราอีกต่อไป แต่กำลังเริ่มลงมือทำแทนเราได้ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะถาม AI ว่า ฉันควรลงทุนในอะไรดี เราจะสามารถสั่งมันได้ว่า นี่คือเป้าหมายทางการเงินของฉันใน 5 ปีข้างหน้า จัดการให้หน่อย แล้ว AI Agent ตัวนี้ก็จะไปเปิดบัญชี ซื้อขายกองทุน ปรับพอร์ตให้เราโดยอัตโนมัติ ตามสภาวะตลาดแบบเรียลไทม์
ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าแชทบอทของเรากำลังจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเรา หรืออาจจะเป็นเจ้านายของเราในอนาคต
มันเป็นได้ทั้งผู้ช่วยชีวิตและภัยคุกคามในเวลาเดียวกันครับ เพราะมันมาพร้อมกับคำถามใหม่ๆ ที่น่ากังวลไปพร้อมกัน ทั้งด้านจริยธรรม การสร้างข้อมูลบิดเบือนที่แนบเนียนและทำงานได้เอง ผลกระทบต่อสุขภาพจิต และการที่เราอาจจะพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไปจนสูญเสียทักษะที่จำเป็น มีคำพูดของนิก คารากานอส CEO ของ Fountech AI ที่เตือนไว้อย่างน่าสนใจว่า AI อาจเป็นได้ทั้งผู้ช่วยชีวิต หรือภัยคุกคาม และเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างระบบที่น่าเชื่อถือเท่านั้นเอง
แล้วทั้งหมดนี้สรุปแล้วสารที่ TIME ต้องการจะส่งถึงเราจริง ๆ ผ่านปกนี้คืออะไรกันแน่คะ
ให้สรุปแกนความคิดทั้งหมดที่ TIME กำลังขีดเส้นใต้ให้เราเห็นนะครับ ก็คือการเปลี่ยนผ่านของอำนาจครั้งสำคัญที่สุดในยุคของเรา อำนาจในโลกยุคต่อไปอาจจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศหรือรัฐบาลที่มีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดอีกแล้ว แต่อยู่ในมือของคนที่ควบคุมโครงสร้างพื้นฐานของ AI ซึ่งก็คือคนกลุ่มนี้นี่แหละครับ และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในสมการนี้ก็คือ ในเกมการสร้างโลกใหม่นี้ดูเหมือนจะยังไม่มีใครคิดจะเหยียบเบรกเลยแม้แต่น้อย ทุกคนมีแต่จะเร่งความเร็วให้มากขึ้นไปอีก
เป็นบทสรุปที่ทำให้ต้องกลับมาคิดหนักเลยนะคะ มันทำให้เห็นภาพชัดเจนว่า อนาคตไม่ได้รอคนพร้อม แต่มันถูกสร้างขึ้นโดยคนที่ลงมือก่อน ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อ คำถามอาจไม่ใช่แค่ว่า AI เป็นโอกาสหรือความเสี่ยงอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นคำถามที่ลึกกว่านั้น ในโลกที่กติกาใหม่กำลังถูกเขียนขึ้น โดยสถาปนิกเพียงไม่กี่คน บทบาทของพวกเราที่เหลือคืออะไร เราจะเป็นผู้ที่ได้เข้าไปอาศัยและใช้ประโยชน์ในโลกใหม่ใบนี้ หรือเราจะเป็นเพียงผู้ชมที่ได้แต่มองดูมันถูกสร้างขึ้นจากข้างสนามคะ